โลกโซเชียลกลายเป็นสีชมพูในพริบตา เมื่อพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ แต่หน้าเด็กตลอดกาลอย่างตุ้ยธีรภัทรสัจกุลทำไอจีแทบแตกหลังอัปโหลดรูปเซตใหม่สุดหล่อในลุคโอป้าเกาหลี คราวนี้พี่ตุ้ยไม่ได้มาเล่นๆ เพราะรูปถูกแต่งด้วยพลังของ เอ ไอ ที่แปลงโฉมให้เจ้าตัวหล่อฟาดระดับซีรีส์เกาหลี แต่ที่พีคกว่าภาพคือแคปชั่นเด็ดที่เขาเขียนไว้สั้นๆ แต่ทำแฟนๆใจละลาย เกาหลังเกาใจบอกว่าใช่เธอ โอ้ย หยอดเก่งแบบนี้ใครจะทนไหว แต่จุดที่ทำให้โซเชียลถึงกับระเบิดคือหลังจากพี่ตุ้ยโพสต์ได้ไม่นานนางเอกสาวตาคม พิงกี้สาวิกา ก็รีบมากดรีโพสต์รูปนี้แบบไม่รอช้า แถมยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ของพี่ตุ้ยสั้นๆ แต่จิกใจแรงสุดว่า เกาหลีเกาใจ และสิ่งที่ทำให้แฟนๆถึงกับฟินขั้นสุด คือการที่พี่ตุ้ยตอบกลับด้วยอีโมจิหัวใจสีแดงดวงโต งานนี้ไม่ต้องมีคำพูดยืดยาว เพราะแค่หัวใจดวงเดียวก็ทำเอาแฟนๆขาจิ้นแห่กันมาคอมเมนต์รัวๆ แม่ขนูเห็นหัวใจ หรือจะมีลุ้น อันนี้เรียกหยอดกลับไหมคะพี่ตุ้ย เรียกได้ว่าแค่โพสต์เดียวก็ทำให้โซเชียลหวานจนมดขึ้นกันทั่วหน้าไม่รู้ว่าสถานะคืออะไร แต่ตอนนี้พลังเคมี ตุ้ย พิงกี้พุ่งแรงเกินต้านไปแล้วจ้า